สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritual Reading Tarot นะคะ ความมหัศจรรย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไร ไม้ไพ่ของแม่หมอสำรับนี้นะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่สำรับนี้ในการอ่านคำทำนายนะคะ แต่ก่อนอื่นถ้าใครหา พลังงานแห่งการปกป้องนะคะ พลังงานแห่งการปกป้องในช่วงนี้พลังงานของมวลรวมต่างๆเนาะค่อนข้างที่จะสวิงนะคะ แม่หมอมีอย่างละ1เซตเท่านั้นนะคะ เซตนี้นะคะ888 บาทนะคะ เซตนี้แม่หมอจะแถมไปให้อีก1ก้อน อันนี้คือหินทัวมารีนนะคะ หินแห่งการปกป้องพลังงานลบๆป้องกันพลังงานที่มันไม่ดีต่างๆนะคะ แล้วก็หินแก้วขนเหล็กนะคะหมายเซตนี้ 888 บาทนะคะ พิเศษมี1นะคะ แล้วก็ แบ็คไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ Gold Obsidian Gold Obsidian นะคะ ไปพร้อมกับไข่ Gold Obsidian มีฐานตั้งด้วยนะคะ 888 บาท นี่คือราคาพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าเหลือแค่ 1 ชิ้นเท่านั้นอย่างละ 1 ชิ้นนะคะ อันนี้ 888 บาทนะคะ แล้วก็ เซตนี้เซต ปกป้อง อันนี้เซตช่วยเสริมหลายๆอย่างเลย เสริมความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะ เป็นเซตที่แบบยอดฮิตมากๆ แล้วก็ภายไลท์เขาค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วไปพร้อมกับหินลาพิสลาซูลี่นะคะ ชุดนี้ 999 บาทนะคะ ลาพิสลาซูลี่หินดิบแบบเกรด A เลยนะ มีเซตเดียวนะคะ มีเซตเดียว ก็ทักแม่หมอมานะคะ เมื่อกี้ 888 แล้วก็มีลาพิสลาซูลี่ 999 อย่างเดียวนะคะ ลาพิสลาซูลี่นี่เขาเป็นหินแห่งการเป็นหินมหาสะท้อนด้วย เขาจะสะท้อนอะไรที่มันไม่โอเคออกไป ไม่ใช่แค่ปกป้องเราอย่างเดียวนะ สะท้อนเลยใครที่มีพลังงานไม่ดีหรือพลังงานไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ที่จะแบบพุ่งเข้ามาหาเราอะโดยตั้งใจอะจะสะท้อนกลับไปหาคนนั้นเลยประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แม่หมอขอดูพลังงานของพวกคุณกันก่อน ขอดูพลังงานของพวกคุณกันก่อนนะคะ ตอนนี้7ถ้วยกับ เด็กถือไม้เท้า7ถ้วยกับเด็กถือไม้เท้ากำลังเริ่มที่จะลงมือทำตามความฝันของตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะฝันไม่ว่าคุณจะตั้งใจทำอะไรตอนนี้เริ่มละชัดเจนกับตัวเองได้มากขึ้นกำลังศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะเลย คุณรู้สึกว่ายังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะมากๆในตอนนี้นะคะ แล้วก็ ไพ่6ดาบพลังงานของคุณสัก3ใบนะคะ6ดาบ4ดาบแล้วก็ The Tower 6ดาบ4ดาบ The Tower ใต้สำรับเป็นราชาถือดาบ พลังงานในตอนนี้คือพยายามที่จะออกจากเรื่องแย่ๆให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ <laughs> คุณพยายามที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีที่สุด แล้วก็เหมือนเป็นกระบวนการแห่งความชัดเจนแล้วฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะออกจากสถานการณ์แย่ๆได้ให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมานะคุณปล่อยวางอ่ะ คุณรู้สึกว่าปล่อยมันเถอะช่างมันเถอะ หลังจากนี้ต่อไปฉันจะเจอสิ่งดีๆแล้วฉันจะชัดเจนแล้วแก้ใหม่เริ่มใหม่ทำใหม่อะไรที่จบไปแล้วก็ให้มันจบไปอะไรที่พังไปแล้วก็ให้มันพังไปอะไรที่มันไม่สมบูรณ์แบบก็เคลียร์ทิ้งไปทั้งหมดและเริ่มต้นชีวิตใหม่ นี่คือสิ่งที่คุณปฏิญาณกับตัวเองในตอนนี้นะหรือบางคนไม่อาจจะถึงขั้นปฏิญาณแต่คุณก็เริ่มคิดละ เริ่มที่จะมีความคิดแล้วว่าเฮ้ยไม่เอาอะไม่เอาชีวิตแบบนี้ไม่เอาสถานการณ์แบบนี้ฉันอยากมีสถานการณ์ที่ดีกว่านี้และสถานการณ์ที่ดีกว่านี้เขาทำกันยังไงคนที่เขาไปอยู่จุดที่ฉันต้องการเขาทำกันยังไงคุณเริ่มไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในจุดนั้นและนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆคุณพาตัวเอง move ตัวเองเข้าไปสู่จุดที่คุณต้องการได้มันเป็นอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ perfect นะแม่หมอเห็นจะเริ่มเห็นความมหัศจรรย์แล้วนะแค่พลังงานของคุณเนี่ยแม่หมอก็เริ่มเห็นความมหัศจรรย์ แล้วมาดูว่าความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้เลยนะคะในเร็วๆนี้เลยเดี๋ยวมาดู เร็วๆนี้เมื่อไหร่เคยมีคนถามแม่หมอนะ คลิปของแม่หมอในเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แม่หมอก็จะแบบเร็วๆนี้ใช่ไหมแล้วก็มีคนทักมาถามว่าแม่หมอเมื่อไหร่บอกหน่อยวันที่เท่าไหร่ อะไรยังไงเดี๋ยวแม่หมอจะช่วยให้ชัดเจนมากขึ้นแป๊บนึง มีคนอยาก <laughs> มีความชัดเจนขนาดนั้นเลยนะมีเหมือนกันนะ แล้วมาดูซิก็ให้ลูกเต๋าของแม่หมอนี่แหละนี่ลูกเต๋าในมือของแม่หมอนะช่วยบอกเมื่อไหร่ ในเร็วๆนี้ประมาณไหนเอาเร็วๆเลยนะ เร็วๆนี้อาจจะ1วันได้นะอาจจะ1เดือนอาจจะ1อาทิตย์อาจจะวันที่1นี่ประมาณนี้เลยเลข1เลข1เป็นเลขของการชัดเจนความชัดเจนของคุณอะ1วันก็ได้1วัน1อาทิตย์หรือ1เดือนหรือวันที่1ประมาณนี้นะคะ ความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าสวยงาม ใบแรกก็สวยงามใบที่2ก็ยิ่งสวยงามไปใหญ่เลย The Fool แล้วใบที่3ค่อนข้างมีความท้าทาย เป็น5ไม้เท้า ใบที่4คือราชาถือถ้วย เรามาดูซิความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนี่คือไพ่พลังงานของคุณก็ติดตามมาด้วยคือคุณเอาจริงอ่ะคือเอาจริงแม่หมอผมเอาจริงฉันเอาจริงฉันไม่อยากอยู่ในจุดนี้ละฉันอยาก move ตัวเองไปเติบโตมากขึ้นไปอยู่จุดที่ดีขึ้นและความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะบอกได้เลยว่าคุณจะ move ตัวเองไปได้แน่นอนคุณอยากได้อะไรอ่ะคุณจะได้สิ่งนั้นบางคนอยากหางานทำแบบเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะใกล้บ้านเป็นงานเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นความมั่นคงของคุณคุณได้ และงานนี้อาชีพนี้งานนี้เป็นอาชีพและงานที่คุณชอบ เป็นอาชีพและงานที่ทำให้มันเกิดอิสรภาพอะ มากขึ้นคุณได้ทำงานที่ตัวเองรักคุณได้ทำงานที่ตัวเองแบบมันไม่ต้องมีขีดจำกัดอะที่จะต้องไปทะเลาะกับใครที่จะต้องไป มีความขัดแย้งอะ ถ้าที่ผ่านมาคุณไม่ต้องการอยู่ในจุดที่ต้องทะเลาะหรือต้องมีความขัดแย้งกับองค์กรกับ ธุรกิจครอบครัวหรือธุรกิจของตัวเองก็ต้องไปขัดแย้งกับลูกค้าหรืออะไรเงี้ยมันจะแบบจบอะ คือทุกอย่างจะแบบถูกคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแล้วคุณจะเข้าสู่งาน หรือการกระทำหรือการ action ที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆที่ได้รับอิสรภาพจริงๆคุณจะทำงานในแบบที่ตัวเองชอบจริงๆโดยที่คนอื่นเขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่โอเคอะบางคนอาจทำงานที่บ้านอะ บางคนอาจทำงานที่บ้านนะโดยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณ manifest ไว้แล้วว่าคุณไม่ต้องการอ่ะคุณไม่ต้องการคนที่มีประเด็นด้วยอย่างเงี้ยคุณไม่ชอบคนเยอะๆคุณไม่ชอบคนที่แบบวุ่นวายต้องมาทะเลาะต้องมาเถียงต้องมีประเด็นกันอย่างนี้ใช่ไหมคุณเสียพลังงานตรงนั้นแล้วคุณก็มองหาเป้าหมายของคุณว่าสิ่งไหนที่คุณแล้วมีทำแล้วมีความสุขที่สุดบางคนอาจจะทำอาชีพอดิเรกมาแล้วอ่ะแล้วตอนนี้แหละอาชีพอดิเรกของคุณมันจะกลายเป็นอาชีพหลักเนี่ยประมาณนี้ก็ได้นะ การ manifest ก็คือว่าไม่ใช่แค่ สมมติแม่หมอจะบอกการ manifest แล้วกัน manifest เนี่ยสมมติว่าเราไม่ต้องการความวุ่นวายในชีวิตเราต้องการความสงบอะพอเราอยู่ในสถานการณ์ความวุ่นวายปุ๊บคุณอะรู้ตัวเองเลยมันเป็น contrast มันเป็นแรงต้านมันเป็นอะไรที่แบบบอกเราว่าเราไม่ชอบอะ แล้วเราไม่ได้อยู่กับตรงนั้นนานเราไม่ได้อยู่กับแรงต้านนานเราไม่ได้อยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบนานคุณไปหาจุดที่คุณชอบไม่ว่าคุณจะ ยังมีประเด็นกับใครอยู่ก็ตามแต่คุณจะพาตัวเองไป relax หรือไปผ่อนคลายหรือหาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สงบแล้วไปอิ่มเอมแล้วไปคล้ายๆว่าไปเสพความสงบและความสุขอะ ไม่ใช่เป็นการเสพติดอะไรแบบนั้นนะคือคุณรู้จุดว่าจะไปชาร์จพลังงานได้ตรงไหนอะพอคุณทำแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆไอ้ตอนที่คุณชาร์จพลังงานบางทีแค่10นาที15นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งอะมันเป็นการ manifest ที่ทรงพลังและการที่คุณทำแบบนั้นมาเรื่อยๆอะพาตัวคุณมาอยู่ที่จุดที่คุณชอบแล้วก็ได้รับอิสระนั่นแหละเขาเรียกการ manifest การที่แบบไปอิ่มเอมกับความรู้สึกที่ตัวเองชอบแบบดีกว่าความรู้สึกที่ตัวเองไม่ชอบ และคุณทำได้ ความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณคุณทำได้และคุณจะมีความสุขมากๆถึงแม้จะหลีกเลี่ยงผู้คนไม่ได้แต่คุณก็จะเข้าใจคุณก็จะมี safe zone ของตัวเองคุณก็จะเข้าใจว่าจุดเนี้ยฉันมีความสุขได้มากขึ้นมากกว่า10นาทีมากกว่า15นาที เรียกได้ว่ามากกว่า1ชั่วโมงด้วยซ้ำงานของคุณคุณสามารถ save ตัวเองให้มีความสุขได้ เรียกได้ว่าคุ้มอะในแต่ละวันอะบางคนอาจจะต้องคลุกคลีกับผู้คนมากมายเนี่ย สักประมาณ5ชั่วโมงอะไรแบบนี้แล้วที่เหลือเนี่ยคือเวลาของคุณเลยคุณจะได้เป็นแบบนั้น ต้องการไหมบางคนต้องการแหละนะบางคนต้องการตามหางานนี้สิ่งนี้อาชีพนี้หรือการ action นี้แล้วคุณได้ แล้วไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีก Justice เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญ10ดาบชัดเจน เพราะว่า10ดาบมาอยู่ในตำแหน่งของ5ไม้เท้าอะจบเลย โอเค ไพ่บอกว่า ถ้าอะไรที่มันเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไร ผ่านกระบวนการ เขาเรียกว่ากระบวนการของความผิดหวังความเสียใจ หรือการจบ จากสถานการณ์บางอย่างมาแล้วอะให้คุณเข้าใจไว้เลยว่านั่นแหละ ยุติธรรมแล้ว บางคนบอกว่าทำไมฉันเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำไมต้องเจอเสียใจทำไมต้องเจอดู อะไรมากมายเนี่ย ให้คุณรู้ว่ายุติธรรมที่สุดแล้ว เพราะจักรวาลเนี่ยเขากำลังจะพาหรือ vibration ของคุณเนี่ย vibration ของเราอะเป็นเขาเรียกว่าสัญญาณในการลิงก์กับพลังงานจักรวาล ทีนี้แม่หมอบอกไปข้างต้นแล้วว่าคุณได้ manifest ไว้แล้วใช่ไหม อารมณ์ความรู้สึกของคุณน่ะนั่นแหละ คือจะพาคุณมาอยู่จุดเนี้ย เดี๋ยวเขาจะเคลียร์สถานการณ์ที่ไม่ใช่อ่ะเขาจะเคลียร์จุดที่มันไม่ใช่สำหรับคุณน่ะ ถึงแม้จะจุดนั้นน่ะมันจะเป็นสิ่งที่คุณทำมาเนิ่นนาน คุณจะรู้สึกว่าโหทุกอย่างมันพัง ทุกอย่างมันจบสิ้น อาจจะเป็นบางคนกับบางคนกับสถานการณ์กับอะไรก็ได้อะให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันไม่บังเอิญ ทุกอย่างเหมาะสมและยุติธรรมกับคุณแล้ว คุณกำลังจะได้เจอชีวิตใหม่ที่ได้รับอิสรภาพที่สุด แล้วก็ตอนนี้คุณโฟกัสที่ชีวิตที่คุณต้องการได้เลยอะนี่คือความมหัศจรรย์ที่ แม่หมอเชื่อได้ว่าทุกคนต้องการอ่ะ บางคนต้องการแบบออกจากลูปเดิมๆ ใช่ไหมบางคนต้องการชีวิตที่ต้องการจริงๆ เนี่ยแต่ จะพูดยังไงดีอ่ะแล้วคุณได้อ่ะคุณมีความมหัศจรรย์เจ้าของคลิปอ่ะคุณได้มากกว่าคนที่เขากำลังวนลูปอยู่ คุณได้มากกว่าคนที่เขากำลังต้องการสิ่งที่ดีกว่า แต่เขาไม่พาตัวเองไป อะไรแบบเนี้ย เข้าใจไหม จะยกตัวอย่างยังไงดีอ่ะ จะยกตัวอย่างว่าความมหัศจรรย์ของคุณเนี่ยเกิดขึ้นเพราะการ action เพราะ vibration ของคุณเหมาะสมคู่ควรไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนจากสถานการณ์แย่ๆเสียน้ำตาเสียความรู้สึกมาแค่ไหนก็ตามจบจากบางคน จบจากที่ทำงานบางที่หรืออะไรก็ตามนะคุณมันยุติธรรมสำหรับคุณแล้วชีวิตหลังจากนี้ต่อไปอ่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออิสรภาพสิ่งที่เกิดขึ้นคือความสุขความสบายใจแน่นอนนะคะแล้วก็อีกอย่างที่แม่หมอจะบอกไปก็คือ บางคนอ่ะ จะพูดแม่หมอไปฟังคลิปคลิปหนึ่งเนาะของอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าการที่เรา ต้องการอะไรเนี่ย เอาง่ายๆเหมือนเราต้องการกินข้าวเราหิวข้าวเราหิวน้ำอย่างนี้ก็ได้อะเราหิวน้ำอะเรารู้สึกว่าเราหิวน้ำใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราหิวน้ำแต่เราบ่นว่าหิวน้ำจังเลยอะหิวน้ำจังเลยแต่เราไม่ลุกไปหยิบน้ำมากิน แต่เราได้แต่บ่นว่าหิวน้ำจังเลยรอคนเอาน้ำมาให้เราแต่ก็ไม่มีใครเอาน้ำมาให้เราเลยเราเกิดทุกข์ไหมแล้วเราก็บ่นอยู่ทุกวันว่าเราหิวน้ำตรงนั้นมันจะวนลูปกับการหิวน้ำไปตลอดไหมนี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะ ใช่ถูกต้องมันจะวนลูปกับการหิวน้ำเพราะเราไม่เอาตัวเอง ไปหาน้ำกินแต่คุณน่ะเจ้าของคลิปเนี้ยคุณพาตัวเองไปหาน้ำกินพอคุณหิวน้ำปุ๊บคุณก็พาตัวเอง ไปหาแหล่งน้ำหรือไปตู้เย็นเข้าไปตู้เย็นหยิบน้ำรินแก้วเข้าดื่มอะไรแบบเนี้ย หิวข้าวคุณก็พาตัวเองไปทานข้าวหิวอะไรคุณก็พาตัวเองไปจัดการตัวเองในส่วนนั้นนะคือการ action คือการพาตัวเองไปหาจุดที่ต้องการได้ แต่คนที่มีอันนี้เปรียบเปรยคนที่มีหลายๆคนน่ะที่เขาแบบบ่นว่าหิวน้ำแต่เขานั่งอยู่เฉยๆเขาภาวนารอให้ สิ่งใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนหรือใครก็ได้ช่วยเอาน้ำมาให้เขาทีแล้วเขาก็จะทุกข์แบบนี้ไปตลอดแล้วเขาจะบ่นหิวน้ำแบบนี้ไปตลอด แต่นี่ไม่ใช่คุณไงแต่หมายถึงคนที่นั่งบ่นน่ะไม่ใช่คุณคุณน่ะพาตัวเองออกมาอยู่จุดที่มหัศจรรย์ได้ด้วยตัวของคุณรู้ไหม แล้วมันเป็นความมหัศจรรย์หลังจากนี้ แม่หมอชอบพูดว่าชีวิตเราจะมหัศจรรย์ เมื่อเราเข้ามาสู่จุดที่ใช่ของเรามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆอย่างที่คุณหาคำตอบไม่ได้เลยจริงๆอ่ะคุณจะรู้ได้เฉพาะตัวเอง ว่าคุณได้ในสิ่งที่คุณได้อ่ะเพราะอะไรบางครั้งอ่ะคุณมีความรู้สึกว่าชีวิตดีแล้วอ่ะสมมติยกตัวอย่าง คุณต้องการเงินแค่ 30,000 อะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะ ชีวิตดีแล้วฉันต้องการเงินแค่ 30,000 เท่านั้นฉันก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย ต้องการแค่นั้นในจิตลึกๆนะแต่คุณไม่ได้ปิดนะเป็นปลายเปิดเป็นความต้องการปลายเปิดแต่คุณก็ไม่ได้ต้านไม่ได้อะไรแต่ว่ามันมี limit ของคุณว่าแค่ประมาณ 30,000 แต่พอคุณเข้ามามีกระบวนการว่าพาตัวเองไปกินน้ำหรืออะไรกัน manifest โดยที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะ คุณได้ประมาณ 100,000 บาทนั่นแหละคือเรื่องมหัศจรรย์ นั่นแหละคือสิ่งที่มหัศจรรย์ แล้วชีวิตดีขึ้นดีขึ้น จากหน้ามือเป็นหลังมือ บางคนดีขึ้นภายใน3 เดือนนี่อย่างเมื่อกี้ที่แม่หมอให้ทอยลูกเต๋าว่า1 เดือนเอาจริงๆตอนนี้1 เดือนหลังจากที่ชมคลิปนะแล้วคุณผ่านกระบวนการที่แม่หมอบอกไว้นะ1 เดือนนี้มันเป็นอะไรที่ สร้างความมหัศจรรย์ให้คุณเยอะมากๆเป็นกอบเป็นกำเลยล่ะได้เห็นชัดเลยว่า ฉันมีนะฉันมีความสุขนะฉันมีเงินนะฉันมีความมั่งคั่งนะฉันรู้แนวโน้มของตัวเองแล้วล่ะว่าตัวเองอาจจะพาตัวเองไปสู่ความมั่งคั่งได้ยังไงตอนนี้มันเหมือนเป็นช่วงของการแบบ อยู่ในไซเคิลหรือวงกลมของความมหัศจรรย์แล้วอะกระโดดเข้ามาแล้วตุ๊บ ไม่หนีไปไหนแล้วทีนี้แหละมันจะเป็นความสนุกของความมหัศจรรย์หลังจากนี้ต่อไปนะคะมันจบแล้วที่จะต้องวุ่นวายกับใครที่จะต้องมีประเด็นอะไรกับใครจบแล้วต้องมานั่งเสียความรู้สึกอะไรต่างๆนานามากมายเนี่ยคือไม่มีแล้วและ คุณก็ต้องเชื่อใจด้วยนะว่ามันไม่มีแล้วอย่าพยายามไปเอาอดีตมาเสียใจอีกนะไพ่บอกว่าอย่าพยายามไปเอาอดีตมาเสียใจเพราะไม่งั้นความเสียใจในอดีตหรือเหตุการณ์ในอดีตก็ยังคงวนกลับมาอยู่นะคะเพราะคุณไม่ปล่อย นะคะ คุณต้องมีความสุขในแบบที่เป็นตัวของคุณจริงๆอ่ะ เพราะคุณจะได้รับสิ่งที่ดี คุณจะได้รับความมหัศจรรย์แน่นอน มาให้ไพ่ช่วยแนะนำ3ใบนะคะ 3ใบก็ยังขึ้น9ถ้วย 9ถ้วยคือความสุขที่แบบเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวจริงๆ ความสุขของคุณจริงๆ มันไม่ใช่ความสุขของคนอื่นแน่นอน คนอื่นเขามีความสุขอีกแบบนึงอ่ะ หรือคนต้องการ คนเขาบอกว่าเธอทำอย่างนี้สิจะถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณรู้สึกว่าให้ขืน คุณทำแบบที่คนอื่นบอก คุณก็ไม่มีความสุขอ่ะ คุณเลือกทำในแบบที่ตัวเองมีความสุข นั่นแหละมันเป็นการสร้าง vibration ของตัวเอง แล้วก็จะต้องมั่นใจ แล้วก็จะต้องเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ ในตอนนี้ไพ่ออกมาบอกว่าคุณมีแสงสว่างในการนำทางชีวิตแล้ว คุณพกตะเกียงไว้แล้ว แสงสว่างก็คือปัญญาของคุณ ปัญญาของคุณ wisdom ภูมิปัญญาของคุณน่ะ เปิดแล้วนะ สติปัญญาหรือความสามารถองค์ความรู้คลังแห่งปัญญาของคุณถูกเปิดออกแล้ว เรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ น่าสนุกมากๆเลยบอกเลย น่าสนุกมากๆ แล้วก็อาจจะเพื่อนน้อยลง อาจจะคุยกับคนน้อยลง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ต้องไปน้อย ไม่ต้องไปน้อยใจว่าทำไมช่วงนี้ฉันไม่มีใครโทรมาเลย ไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย เป็นช่วงแห่งการเรียนรู้ เป็นช่วงแห่งการที่จะต้องมาทบทวนตัวเองนะคะ แล้วก็ เรียนรู้กระบวนการข้างใน แล้วก็เรียนรู้สิ่งที่เราต้องการให้มันเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น การเรียนรู้นะ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไร คุณต้องการความมั่งคั่ง คุณก็ต้องไปเรียนรู้ว่าคนที่เขามั่งคั่งเขาใช้ชีวิต เขาทำแบบไหน เขา มีระบบแบบไหน process แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าอยากจะเรียนรู้อะไร ไม่ว่าจะสายอาชีพอะไร ก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติม ไม่ว่าสายอาชีพอะไรเลยนะ นักดนตรีก็ต้องเรียนเพิ่มเติมว่า เราเล่นอะไรเปียโนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย กีตาร์บ้างอะไรบ้าง เราก็ต้องไปศึกษาให้ประสบการณ์ของเราอ่ะ มันบอกเราให้เราเป็นมืออาชีพในสายอาชีพนั้นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งใบ หนึ่งใบอัศวินถือดาบ อย่าใจร้อน move ตัวเองไปข้างหน้า แล้วก็ ห้ามใจร้อนนะคะ เพราะว่าความใจร้อนอ่ะจะทำให้คุณไปถึงที่เป้าหมายที่เราต้องการอ่ะช้าลง เหมือนวิ่งอ่ะ วิ่ง คนที่วิ่งแบบสตาร์ทตอนแรกเลยอ่ะ เร็วมากๆเลยอ่ะ เขาจะไปผ่อนตรงกลางสนาม คุณเห็นเขาวิ่งที่สนามใหญ่ๆไหม เดี๋ยวแม่หมอขยับไพ่นิดนึง ไปวิ่งที่สนามวิ่งแข่งอะนะ วิ่งแข่งแบบยาวๆเลยเนี่ย สตาร์ทตอนแรกอ่ะ โอ้โห เร็วมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวจะไปผ่อน ยังไงก็ต้องผ่อนอ่ะ ไม่ มันเป็น เขาเรียกว่าเป็น basic <laughs> เป็นปกติอ่ะ แต่สตาร์ทตอนแรกต้องมั่นคง ค่อยๆ ไม่ใช่ว่าช้านะ ไม่ใช่ว่าช้า แต่คุณจะต้องแบบว่า เหมือนเก็บพลังไว้บ้างนะคะ เก็บพลังไว้บ้างเพื่อให้ไปต่อ แล้วไพ่ The World เนี่ยไม่ต้องห่วง The World แล้วก็มีราชินีถือไม้เท้าด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่า ชีวิตของคุณมันจะไม่ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอน แล้วก็ความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แล้วก็เป็นความมหัศจรรย์วงกว้าง คุณจะได้เจอความมหัศจรรย์ในวงกว้างจริงๆอ่ะ คุณชมคลิปนี้ คุณจำคำพูดของแม่หมอไว้เลยนะ ว่า ความมหัศจรรย์นะมันเกิดขึ้นกับคุณไม่ใช่แค่ตัวอักษร ไม่ใช่แค่ตัวอักษรที่เขียนว่ามหัศจรรย์ หรือเรารู้กันแค่มหัศจรรย์มันคือตรงนี้ แต่มันซึมซับเข้ามาถึงปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ คุณจะได้รับปรากฏการณ์นั้น ได้เห็นปรากฏการณ์นั้น ปรากฏการณ์ของความมหัศจรรย์น่ะ โดยที่คุณไม่สามารถที่จะไปอธิบาย ความรู้สึกให้ใครฟังได้ว่าฉันได้รับความมหัศจรรย์ตรงนี้ ฉันดีใจจังเลย อาจจะไปพูดกับคนอื่นเขา แต่เขาอาจจะไม่ได้ดีใจเลเวลเท่ากับคุณ อย่างเงี้ยมันเป็นความเฉพาะตัวจริงๆของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็เก็บประสบการณ์ตรงนี้ให้เป็นเหมือนแรงบันดาลใจ ให้เป็นเหมือน power ให้เป็นเหมือนพลังงานที่จะพาคุณน่ะขับเคลื่อนไปสู่จุดที่ดีที่สุดในชีวิตอ่ะใน step ต่อไปต่อไปต่อไปให้ได้นะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ